นี่คือคู่มือระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์แบบเคลื่อนที่แบบลากจูง ขนาดไม่น้อยกว่า สามพันหกสิบ วัตต์ ซึ่งสวนไผ่มีสุขได้รับอนุมัติ และวันนี้เราก็มีทีมช่างทีมวิศวกรจากโครงการ พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่มาทำการส่งมอบ เดี๋ยวเราไปดูที่มาที่ไปของระบบสูบน้ำซึ่งสวนไผ่มีสุขได้รับอนุมัติ เราทำวิธีไหนถึงได้รับอนุมัติ และมันมีขั้นตอนกระบวนการยังไงในการขอ รวมถึงหลังจากที่เราได้รับอนุมัติแล้ว เราต้องดูแลรักษายังไงสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ต้องลากไปเก็บ
นั่นแหละปะหัวหน้าลุงยิ้ม
แอร์นี่พูด
งานไว้ก็คือ
ไว้ตรงนี้แหละไม่เป็นไรหรอก
อ่ะแล้วมันล็อกยังไงอ่ะ มันล็อกมันอ่ะ
เขาต้องเอียงองศา
เหมือนโต๊ะอะครับ
มันต้องเอียงองศา
ใหญ่เกินไปนะ
ไม่ผมนึกว่ามันใหญ่เฉยๆนึกว่าอันเดียว
แดดก็ไม่มีต้องบอก
นินอยู่นะไอ้นินอยู่คนเดียวนั่นแหละอยู่ที่งานชัดเจนก็ไม่อยู่ชัดเจนไปรับชัดเจนรับเสด็จอยู่นู่นเอาว่าไปที่กองทัพเรืออะไรว่าไอ้นินนินหนูไปกับคุณ
เมื่อกี้ตอนเข็นรถแดดอย่างร้อนเลย พอต่อเสร็จปั๊บกำลังจะเปิดปั๊บแดดร่มใช่
แดดมาแล้ว ออกแล้ว เต็มสาย
อืม น้ำแรงมากค่ะ นี่ขนาดแดดตอนเย็นนะ มาแล้ว
โอเคครับ หนึ่งสองสามโอเค
สองคนเพราะว่าเพราะว่ามันมันแรงไง
โอเคครับ หนึ่งโอเค
โอ้ น้ำแรงมากเลย นี่ โอเค ครับ
แผงโซลาร์เซลล์นะครับสูบ น้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ซึ่ง ตามเดิมความเป็นจริงที่ที่ได้มาจากโครงการนี้นะครับ มันก็มีองค์ประกอบอยู่หลายหน่วยงานนะครับ จากสภาพปัญหาที่เรา ออกติดตามการทำงานโคกหนองนาหลังจากที่ขุดเสร็จเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่แปลงโคกหนองนาเนี่ยจะเป็นอยู่ตามทุ่งไร่ปลายนา แล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วจะห่างไกลในที่ชุมชน ซึ่งไฟฟ้าเข้าไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ จากการตกติดตามก็ ไปเจอสภาพปัญหาตรงนี้ทางเจ้าของแปลงนะครับ ผู้ ที่ดำเนินการขุดแปลงโคกหนองนาก็ได้สะท้อนปัญหามาว่าถ้า มีแปลงพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อจะทดแทน ส่วนหนึ่งก็คือแทนเครื่องสูบน้ำที่ใช้น้ำมันเนี่ย ใช้น้ำมันหรือใช้ไฟฟ้าบางเครื่องเนี่ยมันก็จะช่วยช่วยได้นะครับ ประหยัดมากซึ่งตอนนั้นค่าใช้จ่าย ของแปลงที่สูงมากนะครับ ก็ได้การประสานงานไปยัง กระทรวง พลังงานนะครับกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดได้ให้แนะนำนะครับ ในเรื่องของการเสนอของงบประมาณนะครับ ก็ได้เสนอผ่านกองทุนการใช้พลังงานทดแทนไฟฟ้าด้วย โซลาด้วยพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งได้ สนับสนุนกองทุนนี้มานะครับโดยการที่ กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปที่เป็น วิสาหกิจชุมชนในส่วนหนึ่ง แล้วก็ที่ดำเนินที่ดำเนินการแปลงโคกหนองนาได้มีการรวมตัวกันนะครับ แล้วก็ตั้งเป็นคณะกรรมการขึ้นมา จัดทำโครงการขอผ่าน อองค์กรนี้นะครับ แล้วก็ องค์กรนี้ก็ได้ผ่านโครงการที่ได้รับการอนุมัติมา ซึ่งก็ได้รับการรับรองนะเห็นชอบจากหลายหน่วยงานว่าจะในท้องถิ่นก็จะเป็น ทาง อบต.นะครับท่านผู้นำชุมชนและผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็ได้การอนุมัติงบประมาณนี้ นี่มาแล้วก็จะส่งให้ซึ่งก็จะมีอยู่สองขนาดนะครับ มีอันนี้ก็ว่าเป็นขนาดใหญ่นะครับแล้ว
ขนาดใหญ่
มีขนาดหนึ่งก็จะเป็น ที่เล็กนะนิดนึงนะครับอันนั้นก็เหมาะที่สภาพการใช้งานนี้เป็นแปลงขนาดใหญ่นะครับ การรวมตัวกันในการเสนอขอนี่ก็รวมตัวกันเป็นกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่รวมตัวกัน แล้วก็ เพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกันตอนนี้ก็จะเป็นการมาแล้วก็นำ ไปใช้ในแปลงนะครับอันนี้ก็เป็นแปลงที่ที่สมบูรณ์การทดสอบแล้วนะครับคือใช้ได้ประโยชน์นะครับก็คิดว่าน่าจะช่วยลดนะครับค่าใช้จ่ายของแปลงโคกหนองนาได้เป็นอย่างดีนะครับก็จะได้ ขับเคลื่อนโคกหนองนาบรรลุไปตามวัตถุประสงค์ครับ
อ่าแล้วแล้วเดี๋ยวถามหัวหน้านิดนึงสวนไผ่มีสุขต้องดูแลยังไงอะไรยังไงคะ
ในการดูแลนะครับก็ดูแลเหมือนกับที่เป็นของใช้ของเราก็คือหนึ่ง บริหารจัดการดูแลช่วยกันดูแลแล้วก็ซ่อมแซมใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับแล้วก็ดูแลรักษาเพราะตัวนี้เป็นทรัพย์สมบัติเหมือนเป็น วัตถุกรุภัณฑ์ของทางราชการนะครับแต่ก็ไม่ไม่ไม่เอาคืนนะครับไม่ส่งแต่ท่านจะต้องดูแลรักษาถ้าเกิดหายท่านก็ต้อง <laughs> ดูแลรับผิดชอบนะครับให้ให้ แปลงนี้อยู่คู่กับวิสาหกิจชุมชนของเราสวนไผ่มีสุขที่เป็นเรื่องของโคกหนองนา
ค่ะ
อย่างเต็มที่ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ครับ
ค่ะขอบคุณหัวหน้าค่ะ
ครับ
ดีมาก
ทำออกมาดีมากเหลือแต่ว่าทำยังไงจะให้อยู่นานๆ อย่าให้หายนะ
ก็บริหารจัดการใช้เพราะนี่เป็นครุภัณฑ์
เราเราจะไม่ให้หายเพราะเรากลัวหายเหมือนกัน
สำนักงานก็ เพราะเป็นครุภัณฑ์สำนักงานทุกอย่างก็มีก็ซ่อมใช้ไปตามน่ะถ้าอยู่ไปจนมันใช้ไม่ได้ปุ๊บวัสดุทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องคงทนเหลือส่งใช้คืนหลวงมีซากเหลือให้เขา แต่ตอนไหนซ่อมได้คือซ่อมไปแล้วมัน
ว่าตามความเป็นตามความเป็นจริงแล้วอ่ะมันแทบมันแทบไม่เสียนะ
ครับ ซ่อมไปแล้วมันไม่คุ้ม อ่านะถ้าซ่อมไปแล้วมันไม่คุ้มสมมุตินะนะมันไม่คุ้มไม่อะไร
ครับ
แจ้งเป็น
ไม่ใช้นี่ก็ต้องทำเรื่องส่งคืนนะครับเพราะว่าซากตัวนี้เขาจะต้องเอากลับไปเพราะเป็นครุภัณฑ์ก็จะไปประมูล
ชำรุด แจ้งจำหน่ายแจ้งจำหน่ายเลขออก
จำหน่ายต่อไป
ก็อันนี้นะคะที่เราได้มานะคะ ตอนแรกนะคะเราก็ได้รับหนังสือมาจากพัฒนาชุมชนจังหวัดระยองนะคะว่ามีแปลงโคกหนองนาตรงไหนบ้างที่ต้องการ พลังงานทดแทนตัวนี้บ้างนะคะเราเราก็ได้ดูในพื้นที่นะคะแล้วก็เราก็ได้ <laughs> ได้ได้ถามนะคะถามจากเจ้าของพื้นที่แปลงโคกหนองนาว่ามีความต้องการไหมนะคะเราหลังจากที่พูดคุยกันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะเราอพอมีความต้องการปุ๊บเราก็เอาเอกสารนะคะมาให้ทำให้ดำเนินการนะคะแล้วก็
ไปขอรับรอง
ขอ เอ่อขอรับรองแหล่งน้ำนะคะจากอบต.กระแสบนนะคะ
แหล่งน้ำจากจากอบต อ่า
ซึ่งทางอบต.กระแสบนนะคะก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะเนาะหลังจากนั้นเราทำเอกสารที่ครบถ้วนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเราก็เอ่อส่งเอกสารนะคะกลับไปทางของพัฒนาชุมชนจังหวัดนะคะพัฒนาชุมชนจังหวัดก็ส่งต่อไปที่พลังงานนะคะจนกระทั่งได้ตัวนี้มานะคะ
อ่ะเจ้าของแปลง
เจ้าของแปลงไม่ต้องทำอะไรมากค่ะ แค่อ่า บอกความต้องการตั้งแต่เบื้องเบื้องต้นว่าที่นี่ในยามแล้งคือแล้งมาก ในยามหน้าน้ำคือน้ำท่วมสูงมาก แล้วที่นี่ไม่มีไฟฟ้าเราต้องการพลังงานทดแทนอ่าเราเราต้องเราต้องการอะไรเราบอกไป เมื่อเมื่ออ่าพัฒนาชุมชน มี เขาเรียกอะไรล่ะ
โครงการ
มีโครงการดีๆอะไรเขาก็จะมาแจ้งพอแจ้งเสร็จเนี่ยด้วยด้วยความที่เราเป็นกลุ่มวิสาหกิจเนี่ยเราก็ขอแนะนำกลุ่มวิสาหกิจ สมาชิก ในวิสาหกิจสามคนเนาะสามสามคน พร้อม เซ็นเอกสารพร้อมแล้วก็ส่ง แล้วก็พัฒนาชุมชนอสพตอนนี้คือของเราเนี่ยได้อสพกิตติมาวงศ์คงเป็นผู้ดำเนินการเรียบเรียงตรวจสอบเอกสารให้ทั้งหมดแล้วก็ส่งต่อให้ คือ กลุ่มวิสาหกิจเนี่ยไม่ไม่ได้ทำอะไรมากมายค่ะแค่ยื่นเอกสารตามที่อสพแนะนำค่ะ แล้วก็พาไปขอใบรับรองแหล่งน้ำด้วยที่อบตกระแสบน ในนามของสวนไผ่มีสุขนะคะ อขอขอบคุณ ทุกหน่วยงานเลยตั้งแต่อสพกิติมาวงคงที่มาดูแลแปลงโคกหนองนาของกระแสบนหมู่เก้าโคกหนองนาในในสวนไผ่ในสวนไผ่มีสุขซึ่งเป็นวิสาหกิจชุมชนไผ่มีสุขที่เรามีด้วยกันสี่แปลงด้วยกัน เรารวมแล้วเราก็เป็นเกษตรแปลงใหญ่ได้เลยเรามีมากกว่าสามสิบไร่ในในสี่ครอบครัวเรา ขอบคุณ กรม พัฒนาชุมชน พัฒนาพัฒนาการอำเภอตั้งแต่คนที่ทำให้เราเนาะหัวหน้าปุ๊ก ขอบคุณพัฒนาการ จังหวัด ขอบคุณพลังงานจังหวัดขอบคุณ ทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนอบตกระแสบน ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนจนเราได้พลังงานทดแทนเป็นโซล่าเซลล์ลากจูงขนาด ขนาดใหญ่เนาะขนาดสี่ แปดแผง แปดแผง ก็ เพียงพอ สำหรับพวกเรา วิสาหกิจชุมชนไผ่มีสุขเรียกว่าประโยชน์ใหญ่หลวงมากเลยขอบคุณขอบคุณทุกภาคส่วนจริงๆขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
จะดำเนินการติดตั้งต่อ ต่อไปเราแนะนำการใช้เบื้องต้นมาเราแต่ว่ากันมา
แล้ว
มามามา
พยาน
มามา
เป็นพยาน
เราถ่ายสองทางแล้วถ่ายทางนี้ด้วยมาครับมามาเจ้าของแปลง
หนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสอง
เป็นไร
ครับ
เราเรามายืนบังไว้ไม่เห็นหมดแล้วเราห่างออกไปหน่อยเออเราก็เห็นรถอ่ะที่เขาเนี่ย เห็นรถเห็นไหมยืนโค้งๆออกไปเออปล่อยรถไว้
โอเคครับ
ด้านหน้าหน่อย
ได้ด้านหน้ากระดาษด้าน
เราจะของแปลง
ไปอยู่ข้างหลัง
หนึ่งสองสาม
โอ้ยนั่นไล่ไปแล้วเรื่องมินิมาร์ท
มินิ
มินิฮาร์ทมินิฮาร์ทมินิมาร์ทต้องเข้า
กราบขอเอาไป